กฎแห่งกรรมเรื่อง ความจริงของปัญญามนุษย์ เมื่อพูดถึงหลักความเจริญของอารยชน หรือความเจริญของอริยสาวก ซึ่งก็ได้แก่ปัญญา ปัญญานี้แปลกันง่ายๆว่าความรู้ แต่ความรู้นั้นมีสองอย่าง สุตะและปัญญา อยู่ในหลักของความเจริญ5ประการคือ ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ และปัญญา ปัญญาก็คือความรอบรู้ รู้คิด รู้พิจารณา เข้าใจเหตุผล รู้จักโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ที่กล่าวมาแล้วนี้ มีข้อสุตะ แปลว่าความรู้เหมือนกัน คำว่าสุตะจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างสุตะกับปัญญา สุตะหมายถึงความรู้เหมือนกัน แล้วก็ปัญญาก็ความรู้ แล้วความรู้สองอย่างนี้ต่างกันก็คือ สุตะคือความรู้ที่ได้สดับมา ได้เล่าเรียนมา ได้ฟังได้อ่านมาจากคนอื่น มาจากที่อื่น แล้วเรารับเข้ามา อันนี้เราเรียกได้ว่าสุตะนี้เป็นความรู้ของคนอื่น ถึงแม้จะมาอยู่ในตัวของเราแล้ว รับเข้ามาแล้ว เรารู้เราพูดได้ เอามาเล่าให้กันได้ฟัง แต่ว่ามันก็ยังเป็นความรู้ของคนอื่นอยู่ เพราะเรารับฟังมา คนอื่นเขาเล่าให้ฟังมา หรือว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นเขารู้เขาค้นพบมา เราได้ยินต่อมา เราก็เล่าเรื่องของคนอื่น หรือว่าเป็นความรู้ของคนอื่นนี่แหละ ต่อเมื่อใดเราเข้าใจในสุตะ ในความรู้ที่ได้ฟังมานั้น เกิดเป็นความรู้ความเข้าใจของตัวเราเอง ความรู้ความเข้าใจที่กลายเป็นของตัวเรานี้แหละ อันนี้เราเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็แยกง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าสุตะคือความรู้ของคนอื่น หรือมาจากที่อื่น คำว่าปัญญานั้นคือความรู้ความเข้าใจของตัวตนเรานี่เอง ปัญญานั้นมีความสำคัญมาก ท่านได้บอกไว้ว่าตัวปัญญานี่แหละเป็นตัววินิจฉัยสุตะ ความรู้ที่ได้รับมาจากคนอื่น ได้เล่าเรียนมา อ่านมา อะไรเหล่านั้น ยังใช้การอะไรจริงจังไม่ได้ เอามาก็ได้แต่พูดให้กันฟังไปอย่างนั้นเอง บางทีก็กลายเป็นบอกให้คนอื่นว่า นี่ฉันก็รู้นะ เพราะเราอาจจะใช้ความรู้นั้นไม่เป็น ต่อเมื่อใดมีปัญญาจึงจะเอาสุตะหรือความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้ ปัญญาความเข้าใจที่สามารถเอาสุตะไปใช้ประโยชน์นี้ ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน เป็นปัญญาที่เป็นความรู้ของเรา เริ่มตั้งแต่เราเข้าใจสุตตะนั่นแหละ เข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์สำหรับตัวเราได้ ปัญญาที่เอาสุตตะมาใช้นั้น นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้จริง ท่านบอกไว้ว่า ปัญญาเป็นตัววินิจฉัยสุตตะ มีเป็นพระพุทธพจน์ได้กล่าวว่า ปัญญาเป็นตัววินิจฉัยสุตตะ คือว่าบอกได้ว่า ความรู้อันนี้สำหรับใช้กับเรื่องอะไร มีประโยชน์อะไร ในกรณีไหน จะเลือกเอาสุตตะไหนมาใช้ บางคนมีสุตตะมากมาย แต่ใช้ไม่เป็น เพราะว่าไม่มีปัญญา บางคนมีสุตตะน้อย ได้ยินได้ฟังความรู้น้อย แต่ปัญญาดี สามารถคิดคาดการณ์เหตุการณ์แก้ไขปัญหานั้นได้ ทีนี้ถ้ามีมากทั้งสองอย่างสองแบบนั้นก็ยิ่งดีที่สุด คือมีสุตตะมีความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาก็มากอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญญาอีก สามารถเอาความรู้นั้นมาใช้ด้วยกัน เกิดประโยชน์ได้มากมาย ปัญญานั้นท่านมาวางไว้เป็นข้อสุดท้ายในหลักความเจริญ5ประการ ก็เพราะว่าเป็นตัวคุม เป็นตัวสำคัญที่สุดที่เรียงไว้ท้ายสุด ไม่ใช่หมายความว่าเป็นตัวที่เล็กที่สุด แต่เป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด หมายความว่าคุมท้ายหมดเพื่อจะให้สี่อย่างข้างต้นนั้นได้ผลดีจริงๆ ตัวอย่างในข้อศรัทธาความเชื่อก็ต้องมีปัญญากำกับ ถ้าไม่มีปัญญากำกับศรัทธาหรือความเชื่อนั้น อาจจะเป็นเชื่อที่เหลวไหล เชื่อที่งมงาย เชื่อที่ผิดถูกอะไรก็ไม่แน่นอน พอมีปัญญามาแล้วก็มีเหตุมีผล รู้จักการตัดสินใจว่า อ๋อ สิ่งนี้ควรเชื่อหรือไม่ แล้วก็ถ้าเชื่อไปแล้ว ต่อมาเราอาจจะเชื่อยังไม่ถูกต้องทีเดียวนัก ก็ต้องขัดเกลาความเชื่อเหล่านั้น ให้มันถูกต้องสมบูรณ์ขึ้น หรือละเอียดละออขึ้น ศีลก็เหมือนกัน ศีลก็ความประพฤติ ศีลก็ต้องมีปัญญากำกับด้วย มิฉะนั้นแล้วก็รู้แต่หลักความประพฤติ ประพฤติไปประพฤติมา โดยการถือเอาตัวอักษร บางทีก็เรียกว่าเป็นศีลพัตตปรามาส คือยึดถือศีล ปฏิบัติถือศีล โดยงมงายไปก็มี ศีลก็ต้องรู้จุดหมายว่าศีลประพฤติปฏิบัติเพื่ออะไรกัน ควรประพฤติแค่ไหน แล้วก็รู้ว่าศีลนี้อย่างไรจึงจะบกพร่อง อย่างไรจึงจะสมบูรณ์ นี่ปัญญาเป็นตัวที่จะช่วยได้ทั้งนั้น ปัญญาก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะประพฤติศีลเหล่านี้ให้สมบูรณ์ไม่บกพร่อง สุตะก็อย่างที่อธิบายไปแล้วว่า ต้องมีปัญญาเข้าใจความรู้ที่ได้รับมาจากผู้อื่นที่ได้เล่าเรียน และรู้จักใช้ประโยชน์ สุตะนั้นก็เกิดประโยชน์แท้จริงขึ้น แล้วก็จาคะ การเสียสละ กิเลสภายในก็ตามหรือเสียสละวัตถุสิ่งของภายนอกก็ตาม ก็ต้องอาศัยปัญญาทั้งสิ้นปัญญารู้ว่า อ๋ออันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา อันนี้ไม่ดีนะเศร้าหมองเป็นกิเลสเป็นความชั่วร้าย ควรจะกำจัดเสีย แล้วจะกำจัดอย่างไรก็ต้องรู้วิธีกำจัด ปัญญาก็ต้องนำมาใช้ทั้งหมด แล้วก็จะเสียสละภายนอก ก็ต้องรู้ว่าควรจะสละอะไรในกรณีไหน สละไปแล้วจะเป็นประโยชน์แท้จริงหรือไม่ แล้วก็รู้ว่าในโอกาสใดจะมีเรื่องอะไรให้เสียสละ ถ้าไม่มีปัญญาก็แม้จะอยากสละก็อาจจะสละไม่เป็นสละไม่ได้ประโยชน์ก็มี ถึงโอกาสที่ควรสละก็ไม่รู้ก็มองผ่านข้ามโอกาสไปเสียอีก ตกลงว่าปัญญานี่แหละเป็นตัวที่กำกับควบคุมสำหรับหลักความเจริญทั้งหมดทั้ง5ประการ แล้วเป็นตัวช่วยให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ปัญญานี้ มีมาในหลายชื่อ อย่างเช่นมีชื่อที่เรียกว่าสัมปชัญญะบ้าง มีชื่อเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิบ้าง มีชื่อเรียกว่าเป็นโยนิโสมนสิการบ้างเป็นวิปัสสนาบ้าง เป็นปฏิสัมภิทาบ้าง มีชื่อมากมายหลายอย่าง ก็คือปัญญาในระดับต่างๆกันบ้าง หรือที่ใช้ในโอกาสในลักษณะต่างๆกันบ้างนี่ในเมื่อปัญญามีเป็นเรื่องกว้างขวางมากก็คิดว่าจะเอาปัญญามาพูดแต่ละแง่ในแต่ละชื่อ ปัญญาชื่ออีกหนึ่งอย่างก็คือความฉลาดความฉลาดก็เป็นชื่อหนึ่งของปัญญา ภาษาพระท่านเรียกว่าโกศล หรือโกศละ โกศลแปลว่าความฉลาด ความฉลาดหรือโกศลหรือเรียกแบบบาลีว่าโกศละมี3อย่างคือ ประการที่1ฉลาดในความเจริญเรียกว่าอายโกศละ รู้ว่าอะไรเป็นความเจริญรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะเจริญอะไรเป็นเหตุให้เจริญ อย่างนี้เรียกว่าอายโกศละ ประการที่สองคือฉลาดในความเสื่อมเรียกว่าอปายโกศละ รู้ว่าอย่างไรจึงจะเรียกว่าเสื่อมทำอย่างไรเหตุอะไรทำให้มันเสื่อม แล้วประการสุดท้าย ฉลาดในวิธีการเรียกว่า อุปายโกศละ หรือฉลาดในอุบายนั่นเอง อันนี้ก็ได้แก่ฉลาดในอุบายที่จะหลีกเลี่ยงความเสื่อมแล้วก็ในวิธีการที่จะสร้างทำให้เกิดความเจริญ คนเรานั้นจะต้องมีความฉลาดครบ3ประการนี้ ไม่ว่าจะใช้ประโยชน์อย่างที่เรียกว่าในทางโลกหรือว่าจะใช้ในการปฏิบัติทางธรรมะ ก็มีโกศลทั้ง3ประการนี้เช่นตัวอย่างเราทำการค้าขายคนที่ทำการค้าขายก็ต้องรู้ว่า ที่กิจการของเราจะเจริญได้นั้นน่ะ มันมีลักษณะอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้น มีเหตุการณ์อย่างไร นี่แสดงว่าเป็นความเจริญหรือได้ผลดี เจริญก้าวหน้า ทีนี้ฉลาดในความเสื่อมก็รู้ว่า ถ้ามีเครื่องหมายอย่างนี้เกิดขึ้น มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น หรือมีอะไรเกิดขึ้นในกิจการของเราอย่างนี้แล้ว แสดงว่านี่จะเสื่อมแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายคือ ฉลาดในอุบาย ในวิธีการที่ว่า แล้วทำอย่างไรจึงจะหลีกเลี่ยงความเสื่อม แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เจริญต่อไปได้ มาเทียบเอามาใช้ในทางธรรมะ ในการปฏิบัติธรรมะ เช่น อยากเจริญกรรมฐาน เจริญกรรมฐานก็ต้องรู้ว่า มันเจริญอย่างไร มันเสื่อมอย่างไร เช่นว่ามาฝึกนั่งสมาธิ ถ้าเกิดมีความรู้สึกสงบขึ้น จิตใจแน่วแน่มั่นคง มีปิติ ความอิ่มเอมใจ มีปัสสัทธิ เราก็รู้ว่า อ๋อ อันนี้แหละเป็นความเจริญ แสดงว่าการปฏิบัติของเราก้าวหน้าแล้ว แต่ถ้าตรงกันข้ามมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น มีความรู้สึกง่วงเหงาต่างๆเกิดขึ้น เป็นถีนมิทะ ก็รู้ว่าอันนี้เป็นความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว พอรู้จักทั้งความเจริญและความเสื่อม เราต้องการแต่ความเจริญ ก็ต้องแก้ปัญหา ก็ต้องฉลาดในวิธีการ ตอนนี้จิตฟุ้งซ่านแล้วจะเสื่อม จะแก้ไขอย่างไร ก็ใช้วิธีฉลาดในวิธีการ ท่านบอกต้องใช้วิธีการอย่างนั้นอย่างนั้น ก็นำเอาวิธีการอย่างนั้นมาแก้ไข แล้วก็จะให้เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติยิ่งขึ้นไป หรือว่าสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว อย่างเช่น มีปิติ มีปัสสัทธิ หรือมีตลอดจนกระทั่งสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เราจะรักษามันไว้ได้อย่างไร ก็มีวิธีการในการทำให้เกิดผลอย่างนั้น ความฉลาดในวิธีการก็เป็นอุปายโกสละ ก็ต้องมีพร้อมทั้งสามประการนี้ นี่คือหลักที่เรียกว่าความฉลาด หรือโกศละสามประการ ได้ใช้ทุกอย่างอย่างที่บอกว่าทั้งทางโลกและทางธรรมะ ใช้ได้ในกิจการทั่วไป ในการเจริญกรรมฐาน ในการศึกษาเล่าเรียน อะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ขอนำเอาหลักเรื่องโกศลสามประการ มาเล่าให้ได้ฟัง พอเป็นความรู้ประกอบเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของปัญญานี้ เพราะว่าปัญญามีเรื่องมากมาย คนที่มีปัญญานั้น บางทีก็อาจจะเผลอไผลไปได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือคิดไม่ถึง เขาได้บอกว่ามีเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ก็แสดงว่ามีปัญญามาก กว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นใหญ่โตได้ นี่ก็ต้องมีความรู้แล้วก็ได้ใช้สติปัญญาทำการค้นคว้าทดลองมาจนประสบความสำเร็จ ที่บ้านของท่านนักวิทยาศาสตร์นั้น ก็มีห้องทำงาน เวลาที่ท่านทำงานก็ปิดประตู แต่ก็มีแมวอยู่สองตัว แมวสองตัวนี้ก็ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันก็มักจะคอยเข้ามาอยู่ในห้องกับท่าน เข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกไปบ้าง ท่านก็ต้องคอยเปิดประตูให้มันเข้าให้มันออกอยู่เรื่อยๆ ทำงานก็อาจจะเสียสมาธิได้ แล้วก็ทำให้ยุ่งยาก วันหนึ่งท่านนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเรียกคนรับใช้มา แล้วก็บอกขึ้นว่า นี่ท่านช่วยเจาะช่องที่ข้างฝาให้สักสองช่องสิ เจาะช่องใหญ่สำหรับแมวตัวใหญ่นะ เจาะช่องเล็กสำหรับแมวตัวเล็ก คนรับใช้ก็บอกว่าท่านครับ ไม่ต้องเจาะสองช่องหรอกครับ เจาะช่องเดียวก็พอแล้ว เจาะช่องใหญ่ช่องเดียว แมวตัวใหญ่มันก็จะรอดได้ ตัวเล็กมันก็รอดได้ นักวิทยาศาสตร์นั้นก็จึงนึกขึ้นได้ว่า โอ้เรานี่ก็โง่เป็นเหมือนกันเนาะ แสดงว่าผู้มีปัญญานี้บางทีมันก็เผลอไผลไปได้เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นเรื่องเล่าเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับเรื่องปัญญา แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องตัดสินว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นจะเป็นคนที่ไม่ฉลาดนะ แต่ว่าแสดงว่าบางทีผู้รู้หรือผู้มีปัญญานี้ ก็อาจจะเผลอไผลได้เหมือนกัน เป็นความพลั้งพลาด อย่างที่เรียกว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ตัวอย่างนี้ก็เป็นกรณีที่สำหรับให้เห็นได้ว่า นักปราชญ์ก็รู้พลั้ง หรือผู้มีปัญญาก็ยังมีการพลาดได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามปัญญาก็มีคุณมากมาย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนั้นท่านคิดไม่ถึง หรืออาจจะขาดสติมาช่วย ท่านก็เลยสอนไว้ว่า ในการที่จะเจริญปัญญานั้น จะต้องมีสติอยู่ด้วยเสมอ ความจริงสติกับปัญญานี้มักจะมาเป็นของคู่กัน ในภาษาไทยเรามักจะพูดเรียกเป็นคู่กันว่าสติปัญญา มีอีกคำหนึ่งที่คู่กันบ่อยๆ นั่นก็คือ สติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็เป็นคำที่มีความหมายเท่ากับคำว่าปัญญาเหมือนกัน คือเป็นปัญญาในลักษณะหนึ่ง ท่านบอกว่าเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกับปัญญานี่แหละ หรือเป็นคำที่ใช้แทนปัญญา ใช้แทนในบางกรณีนั่นเอง บทธรรมะโดยปอ.ประยุตโต ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ